เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่แล้วก็นะครับผมนะฮะร้านพี่มีบริการเติม Robux แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งกด game pass กด item ต่างๆนะครับผมนะขายไก่ตันรวมไปถึงทางด้านของการเติม Robux ระบบ ID Pass นะครับผมนะฮะโอ้โหราคาถูกมากเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมนะเติม Robux ระบบ ID Pass เติมง่ายได้ 100% เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราทำการเลือกจำนวน Robux ที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะยกตัวอย่างเช่น200ตรงนี้นะผมนะฮะได้800 Robux โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่เดี๋ยวก่อนนะผมนะก่อนเติมทุกครั้งเนี่ยกรุณาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามีเงื่อนไขยังไงในการเติมบ้างนะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะรอเพียงแค่7วันหลังจากกดซื้อนะครับผมนะ Robux ก็จะเด้งเข้าตัวโดยทันทีหลังจากที่ทำการกดเลือกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะเติมอะไรเนี่ยให้เราทำการกรอก ID Roblox แล้วก็รหัส Roblox ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะเราสามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับผมนะเพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับผมนะ Robux ก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับผมนะว่าจะได้ของหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเกรียนหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเติมกับร้านพี่เนี่ยไม่มีโกงไม่มีเกรียน1,000,000%ได้แน่นอนนะครับผมนะเพียงแค่7วันเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะไป เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะเรามาอยู่กับเอ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมเรามาอยู่กับเส้นทางสู่30ล้านกันนะครับผมนะแล้วก็เรามาอยู่กับผลปีศาจผลบาเลียบาลินะครับผมนะน้องก็เป็นผลสายแบบไม่ใช่ PvP แท้จ๋านะครับแล้วก็ โอ้โห จ้าจ๋าจ้าเจ๊จ้าโจโจยเอามาดีครับน้องๆเอ้ยเอา <laughs> เป็นอมตะนะเว้ยตุ้มเฮ้ยเขาหายไปไหนคนนึงเอ้ยมันอยู่นู่นคนนึงเว้ยรู้สึกว่าไอ้ผลไดโนเสาร์นี่แม่งเอาห้าวอ่ะเฮ้ยห้าวอ่ะโอ้โห เดี๋ยวมีคนจะตายครับน้องๆเอามีคนตายเราโดน last shot เฉยเลยปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ย มึงโปรปะเนี่ย มึงโดดสูงจังวะ เฮ้ยเกินไป เรียบร้อยมานี่ครับปิ้วโดน damage นะครับน้องๆ ปิ้วเอ้ย โอ้โหยังแม่งเหมือนแบบเป็นโปรชัวร์เลยครับผมนะน้องคือกูน่าจะเจอกับโปรเข้าแล้วนะเอ้ยมันลอยอีกแล้วลอยอีกแล้วเฮ้ยจะตายแล้วลอยคืออะไรอ่ะงงนะฮะ ไม่ใช่ bug ดิเอ้ยมันเป็น bug นะครับผู้ชมฮะพี่พอรู้อยู่นะว่ามันทำยังไงนะฮะแต่ว่าก็โอ้โหน่าเกลียดเกินนะครับ เอาล็อกเป้าครับเอาตายตายเลยครับผมนะโปรตายแล้วไม่ใช่โปรตายดิไอ้ที่นี่เล่นชอบเล่น bug ด้วยนะครับผมนะน้อง ulti พี่ ulti พี่เด skill นี้พี่แม่งเป็นอมตะนะครับผมนะน้องค่อนข้างที่จะเล่นยากนะฮะเพราะว่าผล barrier มันค่อนข้างที่จะโอ้โห perfection ของมันมันค่อนน้อยเลยคุณผู้ชมโอ้โห damage อันน้อยนิดด้วยอ่ะฟิว โดนครับ เจาะครับเจาะก็โดนครับฟาดกับเสามันฟาดกับเสาปุ้ง <laughs> เอาโดนครับผมอีกโอ้โห เอาว่าโดนครับตูม มาเดียไม่ได้กลัวเลยครับเฮ้ยมีเหมือนจะมีคนจะมาแบบเรียบๆกับเราเว้ย เรียบร้อยไม่โดนใครเลยครับ โดนแช่ครับมีคนรอจังหวะอยู่ไงประเด็นไง มาดิ เรียบร้อยครับโดนแล้วหนึ่งป่ะไม่โดนว่ะ โอ้แม่งเล่นม่วงแล้วคุณผู้ชมฮะเฮ้ย เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้โหเป็นเผ่าไปเฮ้ยระยะตีมันไกลเกินไปเปล่าเฮ้ยใจเย็น โอ้ระยะตีมันเกินไปเปล่าใช่แม่มึงตีขนาดนั้นน่ะโอ้โหผู้ชม เอาโดนนะครับผมนะน้องๆมาทับหัวมัน มานี่ครับผมเป็นอมตะนะครับ โอ้โห โอ้โหกูโดนอะไรของประเทศไทยวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห กูโดนอะไรของประเทศไทยวะเนี่ย โคตรเยอะเลย เรียบร้อยมีคนตายป่ะครับ โดนครับเอ้าไม่ถึงว่า ตายเปล่า ตายเปล่าเรียบร้อย <laughs> โดนบาเดียทับหัวตาย เอ้ยยังไงวะ เอ้ยเอาว่ะ เรียบร้อยครับ มานี่มาใกล้ๆเนี่ย ไม่ถึงว่ะ โอ้โหค่อนข้างที่เล่นยากนะครับ งงดิกูเล่นผลบาเรียได้ไงเอางงดิกูว่ากูโหดหรือเปล่าโหดปะล่ะแค่นั้นแหละเอาอ่ะจังหวะนี้เหมือนเขาจะหนีนะครับผมนะเราจะตามก็ตามไม่ได้เหี้ยผลเราบินไม่ได้นะครับผู้ชมอ่ะนะแม่ติดหนีซะแล้วเรานะครับผมนะนิสัยไม่ดีแล้วกูจะไปสู้กับมึงยังไงเนี่ยฮัลโหลเอาอ่ะตอนนี้ทำการย้ายเซิร์ฟมานะครับเราก็เหมือนจะเจอตึงด้วยนะครับ เอาโดน2เลยปะเนี่ยนะครับผมนะน้องมาแค่นั้นเอ้ยเอาอ่ะผลบาเรียนะครับผมนะข้อเสียคืออาจจะขาตายไปนิดนึงนะครับเอ้ยเอาฮะ ปิ้วเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งผลักกู โอ้โห ต่อเป็นคอมโบเลยนะไอ้เซ่แม่ เฮ้ยยังไงครับไม่รู้ว่ามันเปิดกี่ตัวแล้วมันน่าจะเปิด2ตัวเลยป่ะ แหมวิ่งเข้าหากูแบบไม่กลัวเลยนะครับผมนะน้องก็มาได้แค่นั้นนะครับผมแต่ผลบาเรียกูมันสุดที่สุดในซอยอยู่แล้วนะครับโดนนะครับผมนะเอามาโขกกับกำแพงนิดนึงนี่เป็นไงโหดร้ายปะล่ะกูโหดร้ายแล้วปะล่ะจะตายโดยไม่รู้ตัวนะครับผมนะวิ่งเข้าหาพี่อย่างนี้นะฮะ เอาเรียบร้อยครับ มาแค่นั้นนะครับ โอ้ยจะตุยเย่เป็นไงล่ะผลประตูกูได้โคตรไม่ใช่ผลประตูกูได้ผลบาเรียดีกว่ามาผลบาเรียพี่นี่สุดจอยเลยแล้วนะครับผู้ชมมาดิมาดิ มาครับอันติทับหัวแม่งนี่เป็นไงเฮ้ยอันติทับหัวเป็นไงล่ะนะครับผมท่านผู้ชมฮะเอาเขาก็แปลงเป็นเผ่าเหมือนกันว่ะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง โดนนะครับโดนนะ มาดิไม่ได้กลัวนะครับคุณผู้ชม มาครับ ขอหน่อยนะเรียบร้อยโอ้โหผลบาเรียกูโหดสุดในซอยแล้วครับน้องๆมึงด้วย จะไปไหนล่ะนะครับผมน้องๆก็มาดิแค่นั้น มาดิ แค่นั้น มา นี่ไง ผลบาเรียอย่าดูถูกพี่นะน้อง มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนมา ปิ้วปิ้วโอ้โหผลบาเรียทุบหัวแม่งไม่ทัน ปิ้วโอ้โหโดนนะครับโดน damage อยู่นะเรียบร้อยนะครับตุ้มตายนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าตึงที่สุดในซอยนะครับผมน้องอาจจะเฮ้ยเอาโดน damage หรือเปล่านะจ๊ะเอาว่ะจังหวะนี้เหมือนมีการ PvP เกิดขึ้นที่หน้าเกาะนั่นเองนะครับผมเราทำการเข้าไปป่วนเขานะครับ มาดูซิว่ายังไงครับปิ้วปิ้ว โดนครับตุ้มเอ้ยยังไม่ถึงว่ะมาตุ้ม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 แหมหลบเก่งนะมึงเนี่ยมานี่ครับ มาหาพี่นี่น้อง ปึ๊บปึ๊บโดนครับเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับผมนะเหลืออีกคนนึงนะฮะ ปิ้วจังหวะนี้ไงครับ ยังไงฮะ ยอมสยบพี่หรือยังยอมสยบพี่แล้วหรอนี่ครับผมนะฮะจ้าเอ๋เลยจบจวบปิ้วเอ้ยยังไม่โดน เอาว่าเอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมฮะทุบหัวแม่งนี่เป็นไงแตกเละ ทุบนี่โอ้โหไม่ตายคุณผู้ชมไปไหนแล้ว เฮ้ยไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เรียบร้อยแตกคามือเลยนะคุณผู้ชมมาเฮ้ยคนที่ห้าวโดนครับ อุ้มแตกเพื่อมานี่มานี่ขอทุบหัวหน่อย ปิ้วเรียบร้อย <laughs> ไม่ได้ขยับเลย นะครับมีคนมาใหม่ว่ะเฮ้ยมีคนมาใหม่ว่ะ ปิ้วนี่ทุบหัวมันแทงเผาแป๊บนึงมาว่ะจังหวะนี้กูบาอยู่คุณผู้ชมเอ้ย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 เจ็บนะครับเจ็บนะใจเย็นใจเย็นนะครับทุบหัวมันปุ้ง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 โอ้โหไม่โดนเลยนี่ล็อกมันมานี่มานี่จ้า ปึ๊บ ระเบิดตุ้มโอ้โหเรียบร้อยแตกตื่นสวยพี่สวย เอาว่ะจังหวะนี้พี่เหมือนเจอทางด้านของผลโมจิด้วยนะครับคุณผู้ชมมา โดนครับปิ้ว ไม่เข้าเลยว่ะ นี่เป็นไง ปึ๊บนี่ไงนี่ทับหัวแม่ง โอ้ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับผมแล้ว รถซิ่งไปไหนครับรถซิ่งครับน้องๆรถซิ่งไปไหนจ๊ะ ปิ้ว ล็อกครับ ปิ้วเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวย combo กับผลบาเรียก็เอาอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วน้องแม่บอกเลยว่าใครบอกว่าผลบาเรียไม่โหดโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนเล่นนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าผลเกิดด้วยนะครับผมเราทำการเอ้ยเขาคาใจกับเราอยู่เว้ย เขาคาใจกับเราเหรอ เขาคาใจกับเราใช่ไหม มาเด้ โอ้โห เอาเรื่องนะครับผมแล้วน้องเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เฮ้ย ตัดมันก่อนนะครับผมแต่เขาจะวิ่งมาหาเรานะฮะ มาดิพี่ก็ไม่ได้กลัวนะครับนี่เป็นไง skill ว่าวไปดิปึ๊บนี่เป็นไง ปึ๊บเอ้ยเอาว่าล็อกเป้า เรียบร้อยนะครับ Combo เป็นชุดๆเลย นี่มาดิจ้าจ้า ปิ้วโอ้โหขอแปลงเผ่าไปนึงนะ เผ่าต้องมาแล้วจ้าจังหวะนี้จ้ามาเด้อปะจ้าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยกูโดนเป็น <laughs> ว้าวทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วนี่เป็นไง skill นี้เป็นไงโดดทิปหัวมันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บไปไหนจ้าจ้าเอ้ยยังไม่โดนโอ้โหเจ็บจังเลย มาดิ ปิ้วอุ้ยโดนนะครับ ตัดเคนนี่นิสัยไม่ดีนะครับคุณผู้ชมอะโอ้โหอะไรว้าวนะว้าวนะอ้าวเรียบร้อย <laughs> ด้วยความที่มันเป็นเผ่าไซบอร์กนะครับผมนะก็เลยทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรัวเลยนะครับผมนะเอ้ยมันตะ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 เฮ้ย เขาไม่ยอมเราอยู่ดีว่ะคุณผู้ชม เขาจะเอากับเราให้ได้คุณผู้ชมมาเด้อปึ๊บปึ๊บอุ้ยสวนทางกันเป็นรถ10 ล้อเลยมึง ปิ้วเรียบร้อย โอ้โหพลาดว่ะคุณผู้ชมไอ้โดนอยู่เปล่า มาเดทับหัวมันปิ้วนี่เป็นไงค่อนข้างที่ทับหัวแม่งนี่ตุ้ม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  <laughs> ค่อนข้างที่จะทรมานนะจ๊ะอ๋อกูโดนเข้าแล้วนะคุณผู้ชมฮะเอายืนเฉยเฉยยืนเฉยทำไมจ๊ะ นี่โอ้โหผลักไม่ออก ปุ้งโอ้โหโถทับหัวมัน โดนในเกียร์ผมจะโดน เล็งครับเล็งปิ้วไม่ถึง นี่ครับนี่จะไปไหนจ๊ะ แตกแตกแตกระเบิดตุ้มตัวตุ้มไม่เชื่อไม่ตุ้มวะเรียบร้อยโดนอยู่เหมือนกันทุบหัวแม่ง ทับหัวแม่ง โอ้เฮ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยไม่สวย ทับกับบานเลยโอ้โหเพื่อนเรานี่หว่าตกใจหมดเลยนะครับคุณผู้ชมว่าอารมณ์ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแต่เพราะว่าผลบาเรียนี้ เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมนะน้องเฮ้ยมันไปเล่นกับเพื่อนเราเว้ย โอเคผมได้คลิปของเราไปก่อนแล้วผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
So you're still thinking.